หลอมดวงใจด้วยพระบารมีนะครับ งานนี้จัดโดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยครับ
ค่ะก็อยู่กันที่นี่ Challenger 1-3 นะคะตั้งแต่วันที่ 10 สิงหาคมแล้วนะคะ ยาวไปจนถึง 18 สิงหาคมนี้ก็คือพรุ่งนี้แล้วนะคะ
ครับผม
เหลือเวลาวันนี้พรุ่งนี้ 2 วันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนคนไทยนะคะ ช่วยกันอุดหนุนสินค้าของคนไทยด้วยกันนะคะ วันนี้แนะนำในมุมของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนะคะ จัดนำเอางานหัตถศิลป์นะคะ งานฝีมือจากชาวบ้านทั่วประเทศไทยนำมาจัดจำหน่ายกันนะคะ ในราคาสุดพิเศษสำหรับท่านใดที่สนใจงานผ้า งานปั้นเซรามิกนะคะ หรือว่าจะเป็นงานสานนะคะ เรียนเชิญได้เลยนะคะ ในมุมของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพค่ะ
ใช่ครับวันนี้เซรามิกเริ่มต้นที่ 10 บาท
10 บาท
ถูกมากนะฮะแล้วก็ผ้าไหมเป็นเมตรเลยนะครับ
ค่ะ
เมตรราคาเริ่มต้นที่ 500 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็วันนี้ภายในงานของเรานะครับ เมื่อคุณช็อปสินค้าครบ 500 บาทนะครับ สามารถนำบิลใบเสร็จเนี่ยไปแลกเป็นคูปองชิงโชคครับ โดยเราจะมีการจับแจก gift voucher มูลค่า 2,000 บาท วันละ 20 รางวัล แบ่งเป็น 2 รอบการจับนะครับ รอบละ 10 รางวัล โดยรอบแรก เราจะจับกันในเวลา 15 นาฬิกาครับ และรอบที่ 2 ในรอบเวลา 19 นาฬิกาครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็สามารถสะสมคูปองใบเสร็จกันได้เลยนะคะ รวมถึงเรายังมีรางวัลพิเศษนะคะ ในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ เราแจกกันอยู่เป็นทองคำหนักถึง 13 บาทนะคะ
ว้าว
เพราะฉะนั้นท่านใดที่อยากจะร่วมลุ้นรับของรางวัลโดยกรมการพัฒนาชุมชนก็สามารถสะสมใบเสร็จอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะมีกิจกรรมนาทีทองมารอต้อนรับด้วยในช่วงเช้านี้ค่ะ
ใช่ครับ เดี๋ยวนาทีทองของเรารอบแรกวันนี้นะครับจะเริ่มในเวลา 11 นาฬิกานะครับ
ค่ะ
รอบที่ 2 15 นาฬิกาและรอบที่ 3 นะครับในเวลา 19 นาฬิกาครับช็อปกันให้จุใจเลยกับนาทีทอง 3 รอบครับ
เต็มอิ่มแน่นอนค่ะสำหรับเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ เพราะว่าผู้ประกอบการก็บอกแล้วว่าไม่ขนกลับนะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่อยากจะได้สินค้า 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์นะคะ หรือว่าสินค้าชุมชนของจังหวัดไหนสามารถเลือกช็อปกันได้เลยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงนาทีทอง ก็ให้เวลา 1 ชั่วโมงในการเลือกช็อปสินค้านะคะ สินค้าก็จะมีจำนวนจำกัดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรีบต้องเร็วนิดนึงนะคะสำหรับรอบแรก 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาค่ะ
ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณ 12 นาที
10 นาทีประมาณนี้
ประมาณ 10 นาทีเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดนาทีทองกันนะครับ โดยนาทีทองของเราเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณด้านหลังเวที
ค่ะ
ตั้งแต่ฮ1ถึงฮ3เลยจัดกันแบบยาวๆ มีให้เลือกหลายอย่างทั้งของกินของใช้ เครื่องประดับ
ค่ะ
สมุนไพร
ใช่
มีครบเลยไปเดินดูเอา หรือระหว่างนี้ก็เดินเล็งๆเอาไว้ก่อนก็ได้นะ
ค่ะ
ถูกใจอะไรก็เตรียมสตุ้งสตางค์เอาไว้ถึงเวลาเปิดนาทีทองปุ๊บจะได้หยิบแล้วก็จ่ายได้เลยและอย่างที่คุณปุ้ยบอกสินค้าบางรายการมีจำนวนจำกัดด้วย
ใช่แล้วค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรีบนิดนึงช็อปกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ส่งความสุขผ่านผลิตภัณฑ์ OTOP ของพวกเรานะคะ แล้วก็แนะนำในโซนต่างๆด้วยนะคะสำหรับในรอบนี้แนะนำให้ไปถ่ายภาพเก็บภาพความประทับใจในมุมของศิลปิน OTOP ค่ะเพราะวันนี้นะคะคณะผู้จัดงาน
ครับผม